เดี๋ยวเย็นนี้เดินทางไปรับคนที่เมวดีครับผมก็เลยแวะก่อนมารับครับ ก็คือมาที่วัดนี้ก่อนครับมาแวะ สักการะครับผม เป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผมที่มอญครับ นี้เป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ อ่าที่ ถ้าของเมืองไทยเราก็ถ้าจะไม่ผิดก็เป็น ลูกของพระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่เก้าครับ ที่มาที่นี่ ผมก็ไม่รู้เรียกอะไรนะครับของคนมอญแต่รู้ว่าเป็นพระที่ใหญ่ที่สุด ในโลก